ตะเพียนกะมังนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีที่หมายนะครับ มาตกปลาครับผมวันนี้ มาหนองเดิมครับ แต่ว่าลงคนละจุด เพราะว่าเราช่วงเช้าเราไปขายของนะครับ กลับมานักตกปลาก็มาเยอะแล้วก็เลยไม่มีที่นั่ง ก็เลยลงตรงนี้ ก็วันนี้ก็อาจจะ ลงเบ็ดสี่หลัง แล้วก็อาจจะ รอให้ร่ม แดดร่มลมตกนิดนึงก็จะลง เบ็ดสปิวด้วยครับ ส่วนเหยื่อของเราก็สูตรเดิมครับผม สูตรเดิมก็คือเหลือจาก เมื่อวัน ไหนอะที่เรามาคลิปที่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ กลิ่นก็จะเปรี้ยวๆนู่นได้ยินเสียงไหมครับ ตุ้มตามตุ้มตามไม่ใช่ปลานะ ตีเบ็ดลงไป เอาลุ้นดูครับผม ว่าเราจะหมานไหมเหยื่อเราจะ แห้วไหมวันนี้ จะกินแห้วไหม อยากกินนะ ตีเหยื่อไม้ที่สองแล้วนะครับ เงียบ เมื่อวานนี้เขาบอก วันนี้เขาได้ปลาขึ้นกันเยอะ ตรงที่เรามานั่งนี่ครับ แล้วก็ เขาก็มาวันนี้นักตกปลาก็มาเขาก็บอก วันนี้เงียบทุกคนเลย อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เหยื่อเรา จะกินแห้วหรือเปล่าวันนี้ กินแห้วไหมเนาะ ตามกันครับผม อาจจะกินบ่ายๆก็ได้ครับวันนี้ เพราะว่า ปกติมาช่วงเช้ามันกินช่วงเช้า แต่วันนี้เราออกมาสายออกมาถึงหมายตี เหยื่อเสร็จก็ น่าจะเกือบ10 โมง <coughs> นักตกปลา บ่นกันทุกคนเลยครับ ว่ามันเงียบ เงียบมาก อ่ะครับ ตอนนี้ก็ 14:20 นาที ตีเหยื่อเป็นไม้ที่ 3 นะครับพี่น้อง มีปลาตอดไปตัวเดียว นอกนั้นก็เงียบ นักตกปลาหลายคนก็เงียบ ปลาไม่เข้าเลย ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ จากช่วงเช้าที่กินดี ปลาเข้ากินดีนะครับ แต่วันนี้นักตกปลาทุกคนเงียบหมดเลย หรือว่าจะกินช่วงเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หนองนี้ครับนี่ ฟ้าก็ร้องแล้วพี่น้อง อยู่หรือเปล่า กะมัง กะมังใสสวยครับผม แต้มแรก โอ้โห ครับพี่น้อง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ครับผม ก็ตอนนี้ก็บ่าย 3 25 นาทีนะครับ ฝนฟ้ามาแล้วครับผม เราเพิ่งได้ปลาไปตัวเดียว ปลาตัวนี้ก็เข้ากินเหยื่อประมาณเกือบบ่าย 3 เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่ออีกไม้หนึ่งครับผม นักตกปลาก็ทยอยกลับบ้านกันแล้ว เพราะวันนี้ปลาไม่เข้าเลย ได้ปลากันคนละตัวสองตัว ปลากะมังตัวเล็ก ตะเพียนยักษ์ ตะเพียนยักษ์ เหยื่อสูตรนี้ไม่มีแห้ว ครับผม ก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่า 4 โมง ประมาณ 4 โมง 10 นาทีนะครับ ปลาของเรา ในตะเพียนกับกะมังนะครับ ไซส์บิ๊กบิ๊ก โอ้ ตะเพียนตัวนี้ น่าจะ 3-4 ขีดได้นะครับ ลุ้นทั้งปลา ลุ้นทั้งฝนเลยพี่น้องเอ้ย หนู ทางโน้นตกแล้ว ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านให้ดูนะครับ เปียกครับพี่น้อง ถึงบ้านแล้วครับ เปียกมอดยอดเลย ปลาก็ลุ้น ฝนก็ลุ้น เก็บเบ็ดเสร็จ เก็บเบ็ด ออกรถมาก็ฝนตกกลางทางพอดี ฝนเริ่มตกตั้งแต่ขึ้นรถนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปชั่งให้ดูนะครับ ว่าปลากะมังกับปลาตะเพียนตัวนี้มันกี่ขีดตัวมันใหญ่เกิน
ทางโน้นไม่ใช่เหรอ ตึ้มตึ้มเนี่ย แรงทางไหนอะมืดมาอยู่ทางนู้นอ่ะ
สองตัวนี้8 ขีดครับเกือบโลนะครับ ปลาตะเพียนนี่4 ขีดกว่า นี่3 ขีดกว่า เป็น8 ขีดครับผม โห โคตรพ่อโคตรแม่ปลาตะเพียนอันนี้ก็โคตรพ่อโคตรแม่ปลากะมังครับผม วันนี้ปลากินยากนะครับวันนี้ เพราะนักตกปลาก็บางคนไม่ได้ปลาเลยบางคนก็ได้ปลากะมัง ปลากะมังเล็ก2 ตัว 3 ตัวอย่างเงี้ย เราก็ ลุ้นทั้งฝนลุ้นทั้งปลาครับ ก็ คลิปนี้ก็คงลาแค่นี้ครับผม เกือบไปวันนี้เกือบไปสูตร เหยื่ออะไรนะเหยื่อสูตรนี้ไม่มีแห้วเกือบได้กินแห้ว ปลามากินช่วง3 โมงกว่า แล้วเกือบ3 โมงแล้วก็3 โมงกว่าครับผม เพื่อนนักตกปลาบางคนก็ไม่ได้นะครับวันนี้นักตกปลามาเยอะมาก เต็ม ทั้งสองฝั่งเลยโหฟ้าก็ร้องนะครับเอาคลิปนี้ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ